น้องไทโอนะครับมาอาบน้ำแล้วก็ตัดขนสั้นเป็นทรงบูนะครับ ทรงบูสั้นไว้หน้ากลม เพราะว่าจะได้ลดปัญหาเรื่องขนพันกันขนหลุดร่วงนะครับ ลดปัญหาเรื่องการสะสมความร้อนในร่างกายที่ทำให้น้องหอบในช่วงอากาศร้อน แล้วก็ลดการสะสมความชื้นที่ผิวหนังและขนที่ทำให้เกิดผื่นแดงผื่นคันและกลิ่นอับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไง อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นนะครับ ไม่ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบ เรามีบริการรับส่งด้วยนะครับ รายได้ส่วนหนึ่งจะใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจร สุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ
นี่นะคะ น้องเสร็จแล้วน้องมาอาบน้ำตัดขนทรงบูสั้นนะ เสร็จแล้วร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอค่ะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม นะคะรายได้ส่วนหนึ่งเราจะใช้ในการจิตอาสาตัดขนให้น้องหมาจรและน้องหมาพิการตามมูลนิธิต่างๆนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะดื้อดื้อดุกาสะบัดวินวินเรารับหมดเลยเด้อ ขอบคุณค่ะตัวนี้น้องก็ดุเหมือนกันนะ ได้ยินเสียงขู่เปล่า ขู่ในลำคอ <laughs> ขอบคุณค่ะ